น่ะแป้งเสือลงให้ข่อยดีกว่ามันเผ็ดจังนี่
เฮ้ยให้แป้งเสือลงให้แน่ว่าซั่น
บิดละแง่งอยู่
แป้งเสือลงคือแป้งเสือขึ้น
แป้งขึ้นแป้งขึ้น
แม่นบ่
พับลงเนี่ยมัน จะเป็นยังไง
ดีแล้ว
เหมือนครับ สองสาวสวย น้องเนื้อนี่แหละที่เฮาบอกให้เพิ่นว่าให้เพิ่นเฮ็ดคลิปลงแน่ก็คือเราเป็นคนสอนรูปนะ บ่ธรรมดาครับมีแต่คนงาม
เด้เปิดเผยรูปออกเลยนี่
ๆเปิดเผยรูป
ยังบ่คักอันนี้ยังบ่คัก
ยังบ่คักมันต้องมียามมันต้องไปงมหอยพุ่นแหละเนาะ
แม่นจับเสื้อซ่อนเล็บ
เออเสือสอนเล็บมันต้องไปพุ่นแหละตอนไปงมหอยพุ่นแหละ จังว่ากันกลับแล้วครับทุกคนไปบ๊ายบาย ไปแหละเมื่อป้าน้องๆก่อน เบิ่งกันน้องว่าเอาเสียงส่วนใหญ่เด้อสั่น ว่าสิเข้าไปเบิ่งน้องสิไปให้กำลังใจน้องอยู่แล้วก็สิเฮ็ดแล้วว่าเพราะว่า ทีมเรานี่
เฮ็ดทุกคน
ทุกคนเลยบ่ว่าสิเป็นพัชรา
มา
แล้วก็
น้องนีน่า
นี่นาแล้วก็น้องเต้ย น้องลาทุกคนเฮ็ดเบิดเหลือแต่เจ้านี่
แม่นในแก๊งมีหาคนกับเห็ดเบิดสี่คนยังเหลือแต่น้องคนเดียว
บ่ได้เฮ็ด บ่ทันได้เฮ็ด
แม่น
ต้องเฮ็ดนั่นล่ะน้องเอ้ยเฮาว่า เพิ่นสิ
ล่างขก
เฮ็ดหยัง สิเฮ็ดหยังนี่
ตำแจ่วมากระทัน
ตำแจ่วหมากกะทันกินกันเพราะว่าเฮามานี่เฮาก็บ่ได้วางแผนหยังเลยเนาะ
แม่น
บ่ได้วางแผนหยังว่าสิมาเฮ็ดคลิปหยังบ่ได้มาก็คือเฮาน่ะมาจากพระธาตุโพนเฮาก็เลยถือโอกาสว่า อ่ะ
มาถ่ายคลิปเอาเลย
มาเยี่ยมน้องเลยแล้วมาถ่ายคลิปนำน้องเลยจักหน้อยหนึงเพราะว่าเฮามาหลายเทื่อแล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปนำน้องจักเทื่อ
แม่นบ่เคยพอกันเถื่อ
แม่น
ส่วนหลายเฮาก็สิอยู่นาช่วงน่ะเพราะว่าเฮาก็แล้วข้าวเนาะ
และช่วงนั้นน่ะหน้าเพิ่นก็ไปยากแน่เนาะฝนตกเนาะช่วงนั้น
เฮาก็เที่ยวได้บางช่องทิศขึ้นหลังนี่นะแบบว่า
ส่วนมากก็สิอ้อมออกไปพุทธ
แม่น อ้อมทางกำสว่างโกทางมันยาก
แม่นแม่นแม่น
จะมากินนี่จะไปทางนี้หรือไปทางนี้
จุดนี่แหละ
เออ
แม่นเขาถามไปได้
ยังใครจะขับรถเก่ง
เฮาน่ะตอนแรกน่ะเฮาน่ะสิเมื่อแล้ว ก็สิคิดว่าทางเมื่อน่ะเป็นบ้านเป็นหน้าของน้อง
นี่นะ
น้องนี่น่า
สบายดี
กะ ซื้อสองแล้วกะนี่น่า
สาวลาวเด้อฝากไปติดตามเลยเด้อพี่น้อง
สาวลาวครับ ไล่ไปได้แล้วตอนนี้
3,300
เอ้าแป๊บ
ติดตาม
คลิปตัวงามเธอนะหมื่นไป
เดียว
20,000
คนเบิ่งเพิ่นหลายได้ครับคนเบิ่งเพิ่นหลาย
หากก็มีคลิปเดียวนั่นแบบพุ่งแน่นะ
เออเอาเหย็นมาเองมานะเนี่ย
เอามันพุ่งกว่านี้เด้อน้องเด้อ
แม่นให้เบิ่งในไลน์อยู่เนาะแบบสิได้ผ่านกดน้ำหมู
แม่นน้องกะยังบ่ทันผ่านชั่วโมงผ่านหรือยัง
ชั่วโมงเขาก็ได้อัน3,400ได้อีก 600ให้600
ไปเด้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ยล่มครับล่มมะลิเฮานั่นว่าคุยกับน้องพัชราว่าเฮานั่นสิไปสิเมื่อทางนั้นเฮาสิขามมุกเฮาสิอยากไปทางนั้นน่ะนะก็เลยว่าสิแวะเฮ็ดคลิปน้ำน้อง
แม่นว่ามันเป็นทางไปนาเลยเนาะ
ทางผ่านก็เลยว่าสิแวะ
ไปออกนา
เพิ่นแต่ไปแวะแล้วเพิ่น <laughs> อยู่ เพิ่นอยู่บ้าน
แต่ก็เห็นอยู่เนาะรถจอดเฮือนน้องพัชราแต่บ่ฮู้ว่าเป็นรถไผเนาะก็ขับรถไปลิ้นสัญญาณเลย พากันน้อยเดียวก็บ่ได้เห็นกัน
แม่น นี่ก็คือเฮาเจอกับน้องนี่เป็นเทื่อที่สอง แต่
เทื่อที่หนึ่ง
เทื่อที่หนึ่ง
เทื่อที่สอง คิดดีๆ
ตอนจะมาในเฮือนน้องหล่าน้องเตย
บ่มี บ่มี
คิดดีๆ
เทื่อที่หนึ่งได้เนี่ย
เราจะในกล้อง ในกล้องเนาะ
กล้องเป็นไงวะ
ในกล้อง
คิดดีๆ ก็เจอเจ้าเทื่อที่สองได้นี่
เจ้าเคยมานี่จักเทื่อ มาบ้านนี่
ห่วย
สาม
สี่พุ้นแล้วน้อง
เออ บ่อนไอ้นายมาเลี้ยงเสสวนฮะ บ่มียานาง
โอ้
บ่มียานาง
เจ้าเคยมานี่จักเทื่อก่อนเฮือนน้องหล่าค่ะ
ไปโลด แกงโลด บ่อยาก
ข้อยเจอเจ้าคลิปเทื่อแรก เจ้ากำลังเริ่มเฮ็ด กลับมาเฮ็ดใหม่บ่แม่นบ่
อ้าว มานี่ทนาย
นี่ไง ตอนกลางคืนนั่นไง ตอนกลางคืน
บ่เจอ
เจ้ายังแนะนำตัวในกล้องข้อยอยู่เลย ข้อยยังโปรโมทซุมเจ้าอยู่เลย บ่จื่อครับน้อง บ่จื่อ นี่แหละ
จื่อคนเก็ดอยู่
บ่จื่อ
เว้าประมาณนี้เนาะ
แม่น
แม่นนะ คิดจะออกอยู่
ถ้ามึงไอ้นายมาหาคือสนุกแน่
แม่น
คันมานำกันนี่คือแบบบันเทิง
คือมาสุดก่อนนั่น มาสุดก่อนนั่นก็มานำกันอยู่แต่มันค่ำแล้ว
เนาะ บ่ได้เฮ็ดหยัง
มันค่ำก็เลยบ่เฮ็ดหยัง ก็แค่แต่กิน กินเสฉวนแล้วก็พากัน
พากัน
แยกย้าย
โอ้ย บ่จื่อเนาะ แท้มาสุด
เบิ่งครับ คือน้องๆนะเพิ่นนั่งตากแดดนะ
หนาว
พิงแดด
เพิ่นหนาว ลมแฮงเนาะ อันนี้คือเฮาเจอกันเป็นครั้งที่
สอง
สอง
สองส่ำกันเนาะ
ส่ำกัน สองส่ำกัน มามื้อนั้นกะบ่เห็นซุมเจ้าออกนาเบิดเนาะ
แม่น
ซุมเจ้าออกนาเบิด เฮาก็ได้เฮ็ดคลิป บอกไงว่า กินแกงหน่อไม้กับซุมแม่ลา กินแกงหน่อไม้แล้วเฮาก็ออกไปนาเพิ่นเลย
อ๋อ
เพราะว่าเอารถใหญ่มาเด้ ไปทางนี้บ่ได้
เห็นอยู่ เขาไปเบิ่งในคลิปอยู่ อันที่สมคามหั่นบ่
แม่น อยู่สมคาม ข่อยนั้น ข่อยน่าสิติดตามไปสามคนแล้วมั้ง ข่อยบ่ทันได้ติดตามแต่เจ้ามั้ง เดี๋ยวกลับไปก็สิไปติดตามน้อง เพราะว่าเฮาติดตามน่าสิเป็นลาเต้ย
ลาเตยพัชรา
พัชรา ของเจ้าบ่ทันเห็น เดี๋ยวเมือนี่ก็สิค้นหา
มันแบบคนเบิ่งบ่หลายแล้วมันบ่ฟีดของเฮาแบบ
บ่เป็นหยัง สิไปค้นหาน้องครับ เพราะว่าก็ติดตามกันไป เพราะว่าก็ถือว่าน้องเฮ็ดนี่ก็ถือว่ามีความอดทนหลาย เพราะว่าอยู่แถวนี้นั่น เขาเอิ้นหยังก็ บ่มีสัญญาณอีหลี
สิว่าว่าชนบทก็ชนบท
แม่นครับ เบิ่งมาแล้วครับ สามสาวครับ จริงๆ ผู้สาวน่ะมีห้าสาวพุ้นใด
แต่ว่ามาบ่ครบ
มาบ่ครบ
จักอยู่
เฮือนอยู่ พายันพาเออคิมไปหาเฮ็ดผม
เต้ยไป น่าจะไปเสริมสวย เตยแล้วบ่อยู่มาคบกันล่ะครับ อันที่เพิ่นนั่งตากแดดเนี่ยเฮาบ่ได้บังคับให้เพิ่นไปนั่งตากแดดให้ขาวนะซุมเพิ่นน่ะ
พิงแดด
มันหนาวลมแห้งสาดนี่ต้องได้เอามือจับไว้ตั้ง 2-3 เทื่อ
บ้านเจ้าบ่ได้อันลมบ่
อุ้ยคือกันติดโค้งคือกัน บ่เหลือเบิ่งพุ่น
แล้ว
เบิ่งทุกคนเบิ่งเห็นบ่
แล้วว่ามันฟ้าหล่นใส่หัวเด้อ
ปาด
ฟ้าอย่างนี้
โห
โผกลงมานี่
มาบอก เป็นตาย้านเด้อ ระวังบักพร้าวหล่นใส่หัวเด้อเพิ่นว่า
ป้ามักทานมันมีแต่เนาะ
โอ้ยเนาะ
มาสิ
อาด
โทษ อาแจ่วพงบ่หรือแจ่วหวาน
โอ้ยแก้วพงน้องแก้วพงน้อง
เดี๋ยวสิขึ้นไปตำให้เบิ่ง ตำให้กิน ข้าวหนึ่งโมง
บ้านเพิ่นนี่น่าสิเป็นบ้านดั้งบ้านเดิมเพราะว่า ต้นมะพร้าวหลายครับต้นมะพร้าวสูงเห็นบ่
บ้านทางย่างเนี่ยค่ะว่าต้นมะพร้าวสีลายก็หมู
แม่นบ่
แม่
เพิ่นครับเพิ่นสิ
ล่างขก
เฮ็ดหยังสิเฮ็ดหยังนี่
ตำแจ่วมะกะทัน
ตำแจ่วหมากกะทันกินกันเพราะว่าเฮามานี่เฮาก็บ่ได้วางแผนหยังเลยเนาะ
แม่น
บ่ได้วางแผนหยังว่าสิมาเฮ็ดคลิปหยังบ่ได้มาก็คือเฮาน่ะมาจากพระธาตุโพนเฮาก็เลยถือโอกาสว่าอ่ะ
มาถ่ายคลิปเอาเลย
มาเยี่ยมน้องเลยแล้วมาถ่ายคลิปนำน้องเลยจักหน่อยหนึงเพราะว่าเฮามาหลายเทื่อแล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปนำน้องจักเทื่อ
แม่นบ่เคยพอกันเถื่อ
แม่น
ส่วนหลายเฮาก็สิอยู่นาช่วงน่ะเพราะว่าหาก็แล้วข้าวเนาะ
และช่วงนั้นน่ะหน้าเพิ่นก็ไปยากแน่เนาะฝนตกเนาะช่วงนั้น
หาก็เที่ยวได้บางช่องทิศขึ้นหลังนี่นะแบบว่า
ส่วนมากก็สิอ้อมออกไปพุทธ
แม่น อ้อมทางกำสว่างกูทางมันยาก
แม่นแม่นแม่น
จะมากินนี่จะไปทางนี้หรือไปทางนี้
จุดนี่แหละ
เออ
แม่นเขาถามไปได้
ยังใครจะขับรถเก่ง
ไปแล้วก็ไปถามถือเที่ยงนี่เลยนี่
แม่นเพราะว่าเมื่อวานนี่ไปเล่นเที่ยงเบิดมือ
หมู่บ้านนี่กะเขาไปเบิ่งคลิปได้เด้อครับเด้อคลิปเพิ่นลงไปเลยแหละ แม่นบ่
แม่นลงไปเลย
เขาไปเบิ่งคลิปโหลดน้องนีน่าสาวลาว
คลิปอาบน้ำเมื่อวาน
คลิปเพิ่นพากันอาบน้ำครับซองสหายเพิ่นนะ
น้ำอาบน้ำก็ได้ถ้าคลิปจะไม่อยากได้
เพิ่นอาบน้ำสองคนเพิ่นครับ อันนี้เฮือนเฮ็ดอยากเฮ็ดกินอยู่นี่อันนี้โตคือไปจูดนี่โตจูดบ่นี่คือเป็นฮู้แล้วนี่
จูดตั้งแต่ดังไทยตั้งแต่เฮียนของม.4 เอ้ยป.4
บ่ซี
แม่ดังไทยหนึ่ง
นี่เป็นฮู้อยู่นี่นะบ่แม่นนะบ่แม่นเราเฮ็ดไว้ให้คนย่างเล่นนะ
เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวที่การลงเฮือน
เรา เอานั่นเราดังไฟหนึ่งข่าวเลยเราเผานำเลยว่าซั่น
ตั้งแต่ตอนนี้น้อยได้ดังพื้นแบบมันตกเนาะ หวาน
สู่ชีวิตคัก อันนี้คนสวยเด้อครับเด้อเราบ่ทันได้ถอดรูปเราซื่อๆได้นี่นะ ถ้าเราถอดรูปนะห้วยบ่ธรรมดาได้นี่ก็ได้
งาม
เอาไปซ้ำ
แม่นอยู่บ่
โดย
ถามแหน่เป็นจังได๋หมู่เฮ็ด YouTube เบิดเจ้าคือบ่อยากเฮ็ด
บ่กล้า
เอาความในใจ
บ่กล้าเฮ็ดบ่กล้าย้านช่องบ่ดัง
เฮาสิถามทุกคนเบิ่งเด้อว่า ถ้าน้องเฮ็ดช่อง YouTube นี่ สิมีคนเข้าไปเบิ่งน้องบ่ให้มาคอมเมนต์ในช่องเฮาเด้อถ้ามีคนมาเข้ามาคอมเมนต์ว่าเบิ่งน้องก็สิเฮ็ดช่อง YouTube แม่นบ่
โดยสิเฮ็ด
โอเคโอเคเอาตามนั้นเด้อเอาตามนั้นเดี๋ยวเฮาสิเอาลงตอกๆนำ
โอเค ถ้ามีเสียงส่วนใหญ่ได้แล้วว่าให้เฮ็ด
เดี๋ยวเอาเสียงส่วนน้องว่าเอาเสียงส่วนใหญ่เด้อสั่น ว่าสิเข้าไปเบิ่งน้องสิไปให้กำลังใจน้องอยู่แล้วก็สิเฮ็ดแล้วว่าเพราะว่า ทีมเรานี่
เฮ็ดทุกคน
ทุกคนเลยบ่ว่าสิเป็นพัชรา
มา
แล้วก็
น้องนีน่า
นีน่าแล้วก็น้องเต้ย น้องลาทุกคนเฮ็ดเบิดเหลือแต่เจ้านี่
แม่นในแก๊งมีหาคนกับเฮ็ดเบิดสี่คนยังเหลือแต่น้องคนเดียว
บ่ได้เฮ็ด บ่ทันได้เฮ็ด
แม่น
ต้องเฮ็ดนั่นล่ะน้องเอ้ยเฮาว่า
ถ้าเบิ่งอีกก่อนถ้าเบิ่งคอมเมนต์
คอมเมนต์เนาะ
4 โมงเนาะ
ไม่น่านั่งกินนี่ที่ห้องน้ำเหมือนกัน
โอ
เดี๋ยวไป้กินที่หลุม นั่งแป๊บๆคราวเดียวค่ำ ใส่บัวขวดนี่จ้ะ
นี่ครับ ตำแจ่วแบบบ้านเฮาเลยได้แบบใส่บักพริกใส่เกลือ
เกลือแป้งนัวน้ำตาลน้อยหนึ่ง
แป้งนัว
เบิ้งเดี๋ยวจะซิมให้ดู ใส่บัวขวดนะ
ชิมมึงดูเนาะปาดหมากกระทันครับหมากใหญ่ๆหมักสมคือหมักหวานนี่เนาะ
หวานหวาน
หวาน
เอามาแต่หน้าเจ้าบ่คือซื้อเอา
ซื้อเอาไอ้แม่ซื้อ
โอ้ซื้อเอา แม่เพิ่นซื้อเอา
ข้าวคั่ว
มากับผู้ดีเพิ่นเอาหมากกระทันมาผู้ดีผู้ดีเด็ดอันกินสมหมากกระทันผู้ดี
เอาบ่
พุ่นนะเสียงยำ มาดำมาดา
เอาบ่
เบิ่งครับ
ตำ
ตามผู้สาวตาม จะได้เฮ็ด YouTube กับบัดนี้แหละ
ทำอะไรครับน้องเนื้อเดี๋ยวผมเข้าไปดูนะ
โอ้โห
ดูฮะผม
ถึง ไม่มีใครดูผมดูคนเดียวจะดูสัก 2-3 พันรอบ <laughs> ได้คือกันเนาะน้องเนาะ
เอากระทันสนิทเลยเนาะ
หอยพัฒนาไปงมเหมือนนะ
ด้าไปงมมือนะ
อันนี้ไปเอามาแต่เสียคือหมากไงแท้อาโกยนี่คือหมากน้อยมันบ่อาโกยนี่
อักโก
ฮะ
มาง่ายแกงบ่ได้เด้
สรุปแล้ว
จะไปปล่อยบ่น่ะ
หอยเพิ่นนี่ก็คือสิมีแต่ซ้ำนี่แหละเด้อเพราะว่าเพิ่นกินเบิดแล้วหมากไงนะ
นั่นต่อยก้นหอยในคลิปนี้อยู่เด้อ
อันนี้ยังก็อันมียังแน่คลิปลงไปล่าสุดนะ
คลิปอัน เห็ดกินเหมือนเต้เปล่านายมามื้อน่ะขึ้นไปลงอะไรมันดอนแล้วกัน
เอ้ยว่าเอาลงไปบดนี้มันสิออกมาซะ
เนาะ
แต่ละลงแล้วครับเฮาสิลงคลิปเพิ่นก็มีเมื่อวานนี่ลงไปคลิปอาบน้ำแม่นบ่
แม่แล้วก็มื้อซื้อเนี่ยคลิปอันกินปลากระเป๋านายแบบเห็ดกินแล้วก็มื้อตึ้งอีกค่ะ
แม่น
คลิปอัน
มันตึ
เฮ็ดกับบ่าวนายจะคลิป
ตึกปลา สองอะไรสอง
2คลิป
น้องเตยได้คลิปหนึ่ง
น้องเต้ยได้คลิปนึง
แม่
เอาสู้กันไปครับสู้กันไปเฮากับน้องๆก็ได้พ่อได้มากอมาแค้นกันไปนี่แหละ ซุ่มน้องๆก็เป็นผู้สาวครับเฮากะพ่อได้มาแค้นมากอเพิ่นไป พ่อได้มาเยี่ยมกันเนาะน้องเนาะ พ่อได้มาหาเพิ่น ไปหากินสมครับไปนั่งกินสมไปนั่งกินสมมานี่
ค่ะไปค่ะเด้อ
เพิ่นรับหน้าที่นะครับรับหน้าที่ปิดประตูว่าซั่น รับหน้าที่ปิดประตูให้หมู่
นั่งก่อนนะพี่น้อง
นางก้อนได้ทางคุณ จัดการก่อนเลยว่าซั่น เอ้ยกินกระทันแล้วมื้อนี้ ย่างคักครับพากันนั่งตากแดดบ่แม่นจังได๋หนาว หนาวแห้ง สรุปแล้วนะเฮากินนะสองคนอันน่ะไปนั่งอยู่มุมพุ่นไปถ่ายคลิป พุ่นไปนั่งอยู่มุมพุ่นเฮาว่าละว่าไงลังเด้อบอกเพิ่นละว่าไงลังเด้อว่ะเฮาสองคนน่ะ
เอ๊ะน้อยหนึ่ง
นั่งรีห่ม
รีโฮมแล้วก็นี่แหละ
แดดแหมแหมเนาะ
กิน เฮาบ่ทันได้วางมืออยู่อันนี้ก็กำลังถิ่มในมันเมื่อกี้นี่อันนี้ก็ได้กำลังถิ่มในมัน
วางแล้ว อิ่มนะ
นี่ล่าแล้ว
เฮาหมักไว้สิแหละนวลหวานบ่หวานพอดีสม
พอดีเนาะพอดีแสบเนาะ
หวานลายกับบ่แซ่บ
มันบ่แมงมันกินง่าย
แม่นมันบ่แม่งพร้อม ต่อไปเราก็สิเฮ็ด YouTube เด้อเฮาคุ้มให้เราเฮ็ด YouTube นั่นนี่ก็ได้เฮ็ดเด้อว่ะเพราะว่า
ถ้าเนื้อได้พี่น้องถ้าเบิ่งอนาคต
เราเป็นคนงามซ่อนรูปเด้อครับเราบ่ทันได้อันถึงเวลาเราเฮ็ดซื่อๆเด้อถ้าเราเฮ็ดซุมเจ้าสิตื่นเด้อนี่เด้อ สองคนนี่นะทนบ่ได้ครับอดบ่ล้นทนบ่ได้ บอกง่ายว่าเฮาสองคนนี่เฮากิน จนสองคนนี่อยู่บ่ได้ละอ้ายว่าซั่นขอกินน้ำแนวซั่น
อยากแห้งบ่
วันเช้าเลยนะเห็นกินมาดูจากเสือกินอีกละ
กินบ่หยุดบ่เซาจักเทื่อจริงๆกะจริงๆเนี่ยน้องหยุดน้องว่า พ่อเหลือไปกินน้ำมื้อแลงแนวซั่นเห็นเรากินหลายก็เลยว่าเอ้าบ่ได้กินน้ำไหนแบบนี้วะ แต่มันก็ยังดีมันกระทันมันบ่ทันได้สมหลายเนาะ
เป็นเจ้าอะ เหมือนพอได้กินเลยเนื้อลาย
พอดีกินครับถ้าใครอยากเบิ่งคลิปเพิ่นก็เข้าไปชมเด้อครับเด้อคลิป
มาเด้อกินส้ม
น้องก็คือ คลิปส่วนมากก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเขาถามกันน่ะเนาะ
แม่นอยู่ไฮอยู่หน้าหรือว่าถ่ายคลิปกับน้องพัสลาในบ้านเนี่ย
แต่ส่วนมากแก๊งเพิ่นครับ
กินเลยเด้อ อันนี้ก็เป็นเอื้อย
บ่เอื้อจะบ่
แม่น
อ๋อ
โอ๊ย ส่วนเพราะว่าคันอยู่หน้าสิสะดวกอย่างหนึ่งหั่นแหละมีสัญญาณแล้วก็คันออกหน้าแล้วมันมีคลิป
แม่น
คันอยู่แต่บ้านก็คือว่าสิแหละถึงมีคลิปก็เนาะสมมุติว่าสิตั้งอัปโหลดคลิปไว้อยากลงคู่มื้อให้มันได้3โมง3โมงเลยลงหั้นนะ ไอ้ตั้งไว้ว่าสิลง3โมงพลาดสิ5 6โมงยังบ่ลงสัญญาณนี่มันโดนอะไรลงไปลงมา
โอ้เดี๋ยวคือทั้งนั้นนั่นอิ่มแล้วครับทั้งนั้นนะ
อิ่มแล้ว
รอบสองนะ กินอันนี้เทื่อสอง
กินอีกก่อนมัน
เอาไปเอามานี่ เฮาว่าบ่เหลือแท้เบิดแท้
เพราะไอ้เหี้ยบัด
เนาะเจ็บท้องเนาะ
พออันนี้แหละ เจ็บบ่เจ็บกับบ่แม่นแล้วกินกับเฮาเบิดเครื่องจานแหละ เฮาน่ะมาเยี่ยมน้องเทื่อที่สองเนาะสองคนนี่เพราะว่า ก็คือเฮาให้มาสนิทกันไว้รอบหน้าเฮาจังไปเฮ็ดคลิปหางมหอยตำหงนำกันเนาะน้องเนาะก็คือเฮาก็พยายามสิผลักดันให้เพิ่นเฮ็ดคลิปคือกันครับเพราะว่าแถวนี้นะน้องๆเฮ็ดคลิปนั่น
เอ้ย มาเถอะน่ะนี่เอ้ยเนื้อได้เฮ็ดคลิปแน่นอน
แม่นให้เพิ่นเฮ็ดเนาะ
เขาก็จับกล้องให้แล้ว
แม่นเพราะว่าอยากให้น้องจริงๆน่ะ
เฮ็ดนำกันเบิดเลย
อยากให้น้องเฮ็ดนำกันเบิดแหละก็อยากให้น้องๆนั่นมีรายได้ถึงมันสิเป็นรายได้บ่หลายแต่ก็ยังดีกว่าเฮาอยู่เฮือนซื่อๆนะเพราะว่าน้องๆนี่มีความตั้งใจหลายเพราะว่าคลิปเพิ่นนั่น
ซื่อ
เฮ็ดออกมาน่ะก็ มีคุณภาพอยู่ได้แต่ว่าปัญหาของเพิ่นคือเพิ่นไปลงคลิปน่ะ อู้เฮาเห็นแล้ว ลางเทื่อลงมื้อนี้ตั้งใจสิลงมื้อนี้สิเบิ่งมื้อแลงนี่พุ่น
ๆมื้ออื่น
มื้ออื่นพุ่นได้เบิ่ง
อ่ะสมมุติอ่ะสิลงมื้อนี้ลงอยู่มื้อนี้แต่ว่า อัน00บ่าย1ไผสิลุกมาเบิ่งเนาะมันแบบมันก็บ่มีคนเบิ่ง
แม่น แล้วเดือเด้งไปกะ หนึ่งปัญหาของคลิปซุมเจ้าก็คือเวลาจะลงแหละบางเทื่อเวลามันบ่ได้มันก็บ่มีคนเบิ่ง
แม่น
แล้วก็เจ้ากำหนดก็บ่ได้บัดนี้เพราะว่า
แม่น
มันบ่มีเน็ตน่ะ
สิกำหนดไว้สิลงอัน3โมงขนาดลง5โมงเสร็จ มันแบบ
เซตอาลาดครับ
บางมื้อก็ลง2
นะ
โมงค่ะรอบบางทีก็
ลบ ลงไปก็บ่มีคนเบิ่ง
อันนี้นั่น น้อยกว่าหมู่นะครับ14ปี45แล้วมั้งปีหน้านี่
คนใหญ่เติบได้พี่น้อง
แต่คนบ่ได้ธรรมดาได้ครับคนใหญ่เติบว่าซั่นใหญ่เติบอยู่ว่าซั่น
กระโตมันใหญ่กว่าพูด15
อันนี้15สูงกว่าบ่
นะคะอันนี้สูงกว่า
สูงกว่า
โอ้อันนี้สูงกว่า
งามกว่า
งามกว่าว่าซั่นเออเอาให้เพิ่น
อ๋อโอ้ยแพ้ 15บ่งามพี่น้อง
<laughs>
แข่งกันงาม
อันนี้นะมีแต่ว่าตัวเองหยังก็เพิ่นมีแต่ว่าตัวเองบ่งามโอ้ยบ่แม่นเด้อเคย นายคนเนี้ย
ว่าอะไรได้แหมเนาะ
แหมหลังเลย
เนาะมันแหมเนาะ
ค่อยแหมค่อยใส่สบาย
ซุ้มเพิ่นน่ะนั่งอยู่ในนี่น่ะคือเฮาน่ะมื้อนี้น่ะคลิปเฮาน่ะบ่มีหยังหลายเด้อทุกคนเด้อก็คือมาเยี่ยมน้องๆมาเล่นกับน้องๆเพราะว่า
เออเจ้าคือแหมเจ้าใส่เสื้อดำเสื้อดำมันอมแดด
เฮานั่นมาพระธาตุโพนเนาะ มาเฮ็ดคลิปอยู่ธาตุโพนก็เลยสิแวะเพิ่นแล้วก็สิเมื่อทางหน้าบ้านหน้าหยังเกาะ
หน้ากอย
บ้านนากอย
บ้านนากอย
หน้าก้อยนี่
แล้วเฮาก็สิเข้าสวรรณเขตเลยก็น่าสิไปฮอดประมาณจักบ่าย3บ่าย3บ่าย4พุ่นบ่จัก
เฮาสวรรค์ เขตนี้ ประมาณ3โมงก็ฮอดเนาะ
3โมงเนาะ
3โมง 4 โมง
ขับรถ1 ชั่วโมงก็ฮอดแล้ว
แต่ว่าทางเมื่อเนี่ย
มันบ่ได้ไกลดอกทางมันดี
ไปฮอดหน้ากอยแล้วก็ถามเพิ่นอีกเทื่อนึงมันบอกว่าไปสวรรณเขตไปทางใด
แม่น
อ่า
มันมีวัด
มันไปฮอดวัดแล้วมีทาง มีแหว่ช่องทางมีซ้ายขวา
เจ้าสังเกตดีๆอัน วัดเนาะมันมีโค้งซี่แล้วก็เฮือนซาวเจลแล้วมีซองสั้นแล้วก็เฮือนหลังดินหลังหนึ่ง
เอ้ย
โอ้ โอ้เพื่อนซะเจลอยู่แถวโค้งวัดน่ะ
แม่น
โอ
อยู่ในกระโตโค้งนั่นเลยเฮือนเอ้ยเจว
้
แล้วก็ยับไปอีกหน่อยมันก็สิมีทางแหว่ขวาแหว่ซ้ายอ้ายก็ต้องไปทางซ้ายหัว
เดี๋ยว
ใช่
ลงสวรรค์
ไม่ทางแยกสิเด้แยกสิเจ้ากับป้าทางนี้เลย
โอ้ได้เลยได้เลยทั้งในบิดคิงนะครับ
แยกทางนี้
ทางนี้นะ
เออแยกทางนี้
แยกทางพุ่ง
ทางนี้นะ
ตอนนี้บ่แม่นแล้วแยกทางนี้
นะครับ เฮาน่ะบ่ได้ทายเกือบไม่เพิ่นเด้อแต่ว่าเฮาว่าแต่แม่นเห็นเฮียอยู่กลางทางอ้ายก็บ่เก็บเด้อน้องเด้อว่าเกือบไปแตะตัวน่ะมา โอเคขอบใจทั้ง3สาวคือน้อง
พัสรา
พัชราสาวลาว
น้องนีน่าสาวลาว
น้องเนื้อสาวลาว
น้องเนื้อสาวลาวเด้อครับเด้อต่อไปในอนาคตอีกบ่จักมื้อนี่เราสิจัดการคลิปแรกเราสิประเดิมหนึ่งข้าวเป่าไฟแล้วก็อาบน้ำเบิ่งเด้อทุกคนเด้ออาบน้ำเป็ดอาบน้ำไก่
ในอนาคต
โอเคไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
บาย